สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผมอ่า อี พี นี้นะครับผมเป็นพี่หมีสอนกลอีก อี พี หนึ่งนะครับแล้วก็มีน้องๆหลายคน request มาบอกว่าพี่หมีอยากได้กลที่มันง่ายๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ากลชุดนี้ง่ายพอสำหรับน้องๆไหมหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าพี่หมีสอนกลเนี่ยมีทั้งยากทั้งง่ายปนๆกันไปนะสำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะหรือ เพิ่งเข้ามาดูได้ไม่นานเนี่ยลองย้อนกลับไปดูกลเก่าๆดูครับง่ายๆเพียบแรงๆเพียบนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลนะครับที่พี่หมีคิดว่ามันง่ายมากและเอฟเฟกต์ค่อนข้างรุนแรงนะครับผมโอเคเริ่มแรกนะครับผมพี่หมีก็ทำการแจกไพ่ลงบนโต๊ะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมโดยที่ เราจะให้คนดูเนี้ยเขาบอกอยู่ตรงไหนก็ได้นะอ่าพี่หมีก็แจกไปเรื่อยๆนะครับผมชุบตรงนี้ สมมุติว่าคนดูเขาบอกอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้เที่ยวนี้เนี่ยสิ่งที่หมีถามคนดูว่าเขาจะเอาใบนี้หรือเขาจะเอาใบนี้อันนี้ free choice คนดูเลือกเลยครับสมมุติว่าคนดูบอกเขาจะเอาใบนี้นะอ่ะโอเคใบนี้นะเพราะงั้นพี่หมีก็จะเอากองนี้ลากออกมาก่อน นะครับผม ชึบใบนี้เที่ยวนี้เนี่ย ให้น้องดูแล้วก็จำไว้เลยครับผม จำได้นะครับ โอเคเสร็จปุ๊บทีนี้นะครับผมสิ่งที่หมีทำต่อนั่นคือพี่หมีเอากองนี้กรีดก่อนนะเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยพี่หมีมีคีย์การ์ดมีอะไรหรือเปล่านะครับผมเรากรีดไพ่นะผมเราให้คนดูสับไพ่ก่อนได้เลย อ่าหลังจากนั้นนะครับผม นักมายากลเนี่ยหรือพี่หมีเนี่ยก็จะให้คนดูเนี้ยตัดไพ่แบ่งมาให้พี่หมีสักครึ่งหนึ่งสักครึ่งหนึ่งนะอ่าโอเคสักประมาณนี้แล้วกันนะครับผมพี่หมีทำการสับอีกสักหนึ่งที อ่า โอเคนะครับผมเที่ยวนี้เนี่ยเหมือนกันครับกองที่คนดูเขา เหลือเนี่ยเขาก็ทำการสับไพ่กรีดไพ่ได้เหมือนกันนะครับผมสมมติว่าอันนี้พี่หมีไม่มีคนดูเนาะแล้วก็ทำการสับกรีดได้เหมือนกันเลยอ่ะโอเคเที่ยวนี้นะครับผมสิ่งที่หมีทำต่อนั่นก็คือ เราก็จะทำการแจกไพ่เนี่ยค่อยๆสลับกันมาเนาะสลับกันมานะผมสองใบสามใบแล้วแต่คนดูนะผมโอเคแล้วก็แจกมาอ่ะ เขาจะวางทั้งกองพี่หมีวางเท่านี้เลยก็ได้ครับปุ๊บเขาก็วางตรงนี้เลยอ่ะปุ๊บตรงนี้ โอเคไหมหลังจากนั้นนะครับผมพี่หมีก็จะเอาไพ่ที่คนดู เลือกเนี้ย ชึบ ให้เขาดูก่อนจำได้เนาะจะวางจะวางใส่เข้าไปในกองแล้วนะครับชึบอ่ะทีนี้เนี่ยพี่หมีจะมีอีกหนึ่งชุดเล็กๆนะผมก็แบ่งกับคนดูคนละครึ่งก็ระวางสลับกันคนละใบก็ได้จะสลับบนมือก็ได้นะผมอันนี้ของคนดูจะสลับก็ได้แล้วแต่เลยนะผมอ่า โอเค หลังจากที่ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม พี่หมีก็จะเอากองนี้เนี่ยให้คนดูถือประกบไว้หรือ จะให้คนดูเนี้ยเอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนก็ได้นะครับผมมาไม่ได้ให้เอากลับบ้านนะให้ใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะครับผมโอเคเที่ยวนี้นะครับผมเราก็ยังเหลืออีกกองหนึ่งอยู่นะ กองนี้พี่หมีทำการแจกไพ่เป็นสองกองลักษณะแบบนี้นะครับผม <coughs> จนหมดนะ โอเค โดยที่สองกองนี้เนี่ยพี่หมีจะใช้ใบบนสุดของสองใบได้แต้มเท่าไหร่ไม่รู้นำมาบวกกันนะครับโอเคไหม ก็คือนำมาบวกกันเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยพี่หมีก็จะไปหาไพ่ที่คนดูเลือกว่ามันตรงกับที่ เลขมันบวกกันหรือเปล่านะครับผมอ่ะโดยที่หมีมีสาม option ให้เลือกนะครับผมสามทางเลือกเลยก็คืออย่างแรกเนี่ย เมื่อกี้น้องจังหวะนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามีคนดูเขาเอาไพ่ใส่กระเป๋านะ ก็ให้เขาเป็นคนแจกเองหรือถ้ามีคนดูคนที่สองให้คนที่สองเนี่ยแจกแยกเป็นสองกองแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะ ทีนี้เนี่ยพี่หมีจะบอกคนดูว่า option แรกนะก็คือเราเอาสองใบบนไปเลยจบๆง่ายๆดี option ที่สองนะครับผมก็คือเลือกกองใดกองหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าเราจะไม่เอาใบบนกองนี้เราก็แค่เอาสอดไปอยู่ข้างล่างก็คือเสร็จนะครับผม option สุดท้ายนะครับผมก็คือ เราสองกองเนี้ยสอดไปข้างล่างให้หมดเลยนะครับผมก็คือเอาสองใบใหม่นะครับนั่นเองนะสมมุติว่าในกรณีนี้เนี่ยคนดูเขาเลือกแบบเฮ้ย เอาออกกองหนึ่งแล้วกันออกกองนึงก็คือเอาใบบนของกองนี้สอดไปข้างล่างแทนนะครับผมอ่ะ แน่นอน เพราะงั้นเนี่ย พี่หมีก็จะเอาสองใบบนที่หงายขึ้นมานั่นก็คือเป็นเบอร์แปดกับเบอร์สองนะครับผมถ้าเมื่อกี้เนี่ยคนดูเอากองนี้ลงก็อาจจะเป็นเบอร์แปดกับเอสก็ได้หรืออาจจะเป็นเบอร์สิบกับสองก็ได้ซึ่งเราไม่มีทางรู้อยู่แล้วมันจะเป็นเลขอะไรถูกต้องไหมครับผมอ่ะแต่อันนี้เนี่ยเราได้แปดกับสองเพราะฉะนั้นพี่หมีก็จะบอกให้คนดูเนี่ยรบกวนเอาไพ่ที่ใส่ในกระเป๋าออกมานิดนึงครับอ่า เลขนี้เนี่ยเราก็ถามคนดูว่าคนดูเนี่ยเป็นคนแจกเองถูกต้องไหมครับไพ่ตั้งแต่แรกเนี่ยก็คือเป็นคนบอกหยุดเองทั้งหมด เป็นคนแจกไพ่เองทั้งหมดและเลขแปดเลขสองเนี่ยเป็นคนกำหนดเองทั้งหมดเป็นไปได้ไหมครับว่าแปดบวกสองเป็นสิบใบที่สิบของกองนี้เนี่ยจะเป็นไพ่ที่คนดูเลือกแน่นอนครับคนดูตอบแล้วเป็นไปไม่ได้ ลองดูกันนะครับใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใบนี้ใบที่สิบนะผมไพ่ที่คนดูเลือกนั่นก็คือเบอร์ เจ็ดโพธิ์ดำนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกลชุดนี้กันเลยนะครับผมว่ากลชุดนี้ เล่นยังไง โอเคนะครับสำหรับวิธีการเล่นกลชุดนี้นะครับผมก็แน่นอนครับว่ากลชุดนี้เนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า any card any number นะครับผมกลชุดนี้เนี่ยด้วยตัวกลของมันเองเนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับผมแต่กลชุดนี้ทำไมมันถึงดูทึ่งและดูอึ้งในหมู่คนดูนะครับเพราะว่ากลชุดนี้เนี่ยมันจะมีขั้นตอนหลายอย่างที่มีทั้งสับมีทั้งตัดซึ่งเป็นการเคลียร์ความคิดคนดูเนาะและสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกว่า คนดูจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาได้มีส่วนร่วมกับการที่ทำมายากลชุดนี้นะครับผมเขาก็เลยค่อนข้างอึ้งมากแต่เมื่อรู้ความลับจริงๆกับมันเนี่ยกลชุดนี้ง่ายมากนะครับผมโอเคเริ่มแรกนะครับผมน้องๆก็ต้องทำการเซตไพ่ก่อนนะครับผมก็คือโดยที่เราจะเซตไพ่นี้ก็คือใช้เบอร์แปดเบอร์สอง อ่าสองชุดนะครับผมจะเรียงสลับแบบนี้ก็ได้นะผมเป็น แปด สอง แปด สองหรือจะเป็นสอง แปด สอง แปดอย่างนี้นะต้องเรียงแบบนี้นะครับผมอ่า เซตไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผมโดยที่เราเซตไว้ชุดนี้เนี่ยไว้ด้านบนสุดของกองนะครับผมบนสุดนะ อันนี้เป็นอันเสร็จแล้วนะครับผมถ้าเริ่มแรกเนี่ยเราอยากต้องการให้คนดูเขาเคลียร์ความรู้สึกว่าเฮ้ยไพ่เราเริ่มมาเราไม่ได้เซตเนี่ยก็ให้ทำการกรีดไพ่โดยที่เราใช้แบบ riffle shuffle อย่างนี้ก็ได้นะผมโดยที่เราปล่อยให้กองขวามือเนี่ย หมดไปก่อนแล้วก็เอาทั้งกองทับแบบนี้ไพ่ก็จะไม่หลุดตำแหน่งนะครับผมก็คือสับเพื่อให้สี่ใบบนเนี่ยยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะโอเคไหมนะครับผมอันนี้อยู่ตำแหน่งเดิมนะ อ่ะโอเคนะครับเที่ยวนี้เนี่ยเริ่มแรกนะครับผมก่อนที่น้องๆหลังจากที่สับเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยน้องๆก็ทำการแจกไพ่ลงบนโต๊ะทีละใบอย่างนี้ไปก่อนนะครับเรื่อยๆนะครับผมให้เลยสักประมาณสิบใบเนี่ยก็พูดลักษณะประมาณนี้นะครับผมว่าเดี๋ยวรบกวนให้ชุดพี่นะครับช่วยบอกหยุดตรงไหนก็ได้นะครับซึ่งจังหวะที่เราพูดเนี่ยเราพยายามดิวไพ่ไปนะครับผมซึ่งเรายิ่งแจกไพ่ลงบนโต๊ะได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันยิ่งเป็นการเคลียร์ความรู้สึกเขานะสมมุติคนดูบอกอยู่ตรงนี้นะครับผม อย่าเป็นอย่าเป็นแบบพูดลงมานี้ว่าใบนี้นะครับให้คนดูเขาเป็นคน free choice เลือกเลยนะผมว่าพี่ครับจะเอาใบที่หยุดใบนี้ใบนี้ถ้าสมมุติเราดิวไพ่ลักษณะแบบนี้นะหรือใบนี้ดีครับให้เขาเลือกเอง แน่นอนครับอะไรก็ตามที่คนดูเป็นคนเลือกเองเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าทึ่งอยู่แล้วนะครับผมสมมุติว่าคนดูเขาบอกเอาใบนี้นะครับผมเราก็เอากองนี้เนี่ยแยกออกมาก่อนนะครับผมโดยที่ให้ยังอยู่ในวิถีสายตาเขานะเขาจะรู้สึกว่ากองนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้โอเคไหมหลังจากนั้นนะครับผมเราก็แยกไว้อย่างนี้อ่ะ เที่ยวนี้นะครับผมก็ให้คนดูดูแล้วจำไว้เลยครับผมอันนี้เป็น แจ็คโพแดงนะครับผมอ่ะหลังจากที่คนดูดูแล้วจำไว้เนี่ยให้เขาวางไว้ก่อนนะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะเสร็จปุ๊บนะครับผมเราก็ยื่นให้คนดูเนี้ยก็ถามคนดูเลยครับว่าจะสับไพ่หรือกรีดไพ่อีกไหมตรงนี้ไม่มีไม่มีผลแล้วนะครับผมเพราะว่าตำแหน่งที่เราเซต แปดกับสองเนี่ยอยู่กองนี้แต่กองเนี้ยเราจะยังไม่ใช้ตอนนี้นะครับอ่ะ สมมติว่าคนดูเขาบอกเอากรีดแล้วปุ๊บอ่ะโอเคเท่านี้เนี่ยเราก็ยื่นให้คนดูครับช่วยแบ่งครึ่งให้ผมนิดนึงอ่ะ สมมุติคนดูแบ่งครึ่งมาสักนิดนึงนะผมประมาณนี้นะครับจังหวะนี้นะครับผมเราใช้เทคนิคของนักมายากลที่เรียกว่า misdirection นะครับผมคือการเบี่ยงเบนความสนใจ ก็คือเราใช้การสับไพ่แบบ overhand shuffle นะครับผมเราจะสับไพ่ทั้งหมดเก้าใบนะครับผมเก้าใบนะ จังหวะที่สับเนี่ยน้องๆก็ชวนคนดูคุยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรบกวนคนดูช่วยสับไพ่ตามผมนะผมซึ่งในตอนที่ไม่มีเล่นเนี่ยไม่มีคนดูนะ เราก็จะให้คนดูเนี่ยก็ถือไพ่สับไพ่พร้อมกันนะผมเราก็สับไปนับซึ่งจังหวะที่คนดูสับเนี่ยเขาก็สับเขาไม่นับอยู่แล้ว แต่เราเป็นนักมายากลเราต้องนับในใจทั้งหมดเก้าใบนะผมก็คือสับเป็น overhand นะใบที่หนึ่งครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอถึงใบที่เก้าปุ๊บใบที่สิบนะครับผมให้น้องๆ in jog เข้ามาแบบนี้ครับผม in jog คือการที่สลับไพ่สับไพ่ให้มันเหลื่อมกับกองที่เราสับไพ่ไปเก้าใบอยู่แล้วแล้วสับมั่วเลยครับ มันจะดูเละเห็นไหมอีกครั้งนะครับผม ใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าพอนับในใจขึ้นไปที่สิบปุ๊บสลับเป็น in jog แบบนี้ปุ๊บที่เหลือก็คือสลับให้มันเละๆเลยครับอ่ะ ลักษณะแบบนี้นะครับผมจังหวะสับไพ่นะครับผมสายตาพยายามมองที่คนดูนะครับอย่ามองที่ไพ่จำไว้เสมอนะครับกฎของ misdirection ของนักมายากลก็คือถ้าเราไม่อยากให้คนดูมองอะไรเราอย่ามองสิ่งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เนี่ยเราไม่อยากให้คนดูมองไพ่จังหวะที่เราสับว่าเรานับไปกี่ใบ ให้เรา มองหน้าคนดูแล้วก็ให้เขาสับตามโอเคไหมครับอ่ะพอหลังจากที่น้องสับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีใบหนึ่งที่มันเหลื่อมลักษณะนี้ถูกต้องไหมครับให้เอาน้องดึงขึ้นมาลักษณะแบบนี้และทำการเบรกไพ่นะครับผมลักษณะแบบนี้ไว้ แน่นอนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดเก้าใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าใบอยู่ข้างล่างนะครับผมเราเบรกไว้อย่างนี้นะครับผมหลังจากนั้นพอจังหวะที่เราเบรกไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ให้คนดูนะผมแล้วแกล้งโชว์คนดูว่าเนี่ยเราดึงมา สองสาม ใบนะผมสลับอย่างนี้แจกอ่ะเราให้คนดูก็บอกคนดูแล้วว่ากี่ใบก็ได้จังหวะนี้คนดูก็ทำตามเราครับจะเป็น สามสี่ ใบตรงนี้ไม่มีผลนะโอเคไหม อ่ะสมมติเขาแจกปุ๊บเราก็ค่อยดิวไปเรื่อยนะครับผมแจกไปเรื่อยปุ๊บจนถ้าเกิดสมมุติว่าเราถึงตำแหน่งที่เราเบรกไพ่ไว้ก็คือเก้าใบสุดท้ายนะครับผม ถ้าเราถึงใบสุดท้ายของเนี้ยตรงที่เหลือในมือเหลือเก้าใบแล้วนะ ให้น้องเอากองคนดูทั้งหมดเนี่ยทับไปให้หมดเลยโอเคไหมครับผมหลังจากนั้นนะครับพอทับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จัดนี้นิดนึงอ่า โดยที่ตรงเนี้ยเรายังอยู่เก้าใบอยู่นะใบนี้อยู่เก้าใบอยู่นะผมจัดตรงนี้สักนิดนึงนะผมแล้วก็เอาไพ่คนดูเนี้ยให้เขาดูอีกทีนึงแล้วก็วางไว้หลังจากนั้นนะครับ เราก็แบ่งครึ่งนี้ก็ได้ซึ่งตรงนี้ไม่มีผลแล้วน้องๆจะสลับยังไงก็ได้วางไงก็ได้นะครับผมวางอย่างนี้คนดูเขาจะวางอย่างนี้แล้วแต่เขาเลยนะผมจนหมด แล้วเราก็จัดไพ่ซึ่งแน่นอนครับ ตำแหน่งไพ่ที่คนดูเลือกเนี่ยจะอยู่ใบที่สิบนับจากบนอยู่แล้วลองดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่นะครับผมเป็นแจ็คโพแดงอยู่แล้วเพราะว่าเราเซตไว้เก้าใบอยู่แล้วเนาะอ่ะหลังจากนั้นนะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้จังหวะนี้คนดูจะไม่รู้นะครับน้องๆก็ให้คนดูเนี่ยเขาเอามือประกบไว้ถ้ามีสองคนแล้วไม่อยากให้ใส่กระเป๋านะเพราะว่าบางทีการใส่กระเป๋าเนี่ย มันอาจจะเกิดการที่พอหยิบออกมาปุ๊บเนี่ยตำแหน่งไพ่มันคลาดเคลื่อนมีโอกาสนะครับผมใช้คำว่ามีโอกาสถ้าสมมติว่ามีคนดูสองคนเนี่ยให้คนนึงเนี่ยเอามือประกบปิดไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับผมก็คือปิดทับไว้อย่างนี้นะครับผม ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็คือ เอ่อให้เขาเนี่ยมาแจกไพ่อย่างนี้แทนนะครับผมอ่าพอหลังจากที่คนดูเนี้ยเขาโฟกัสกองนี้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับแน่นอนนะครับว่ากองนี้เนี่ยมันถูก ทิ้งลืมไปสักพักหนึ่งแล้ว เราก็จะบอกว่าอ่าทีนี้เรามีกองนะผมเดี๋ยวรบกวนคนดูอีกคนนะครับผมช่วยแจกไพ่แบ่งเป็นสองกองให้หน่อยครับใช้คำนี้นะรบกวนช่วยแจกไพ่แบ่งเป็นสองกองหน่อยครับคนดูเขาทำการแจกไพ่แบ่งเป็นสองกอง อย่างนี้ซึ่งแน่นอนครับเขาก็จะไม่รู้อยู่แล้วว่าให้เราแจกเราจะให้เขาแจกทำไมนะผมอ่ะ พอเราแจกเป็นสองกองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราค่อยอธิบายคนดูนะครับว่าโอเค พอเราแจกเป็นสองกองเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไพ่ใบบนสุดนะใบบนสุดเปิดออกมาได้เท่าไหร่ไม่รู้เอามาแต้มมารวมกันและแต้มรวมกันจะไปหาไพ่ที่ คนดูคนนี้เอามือทับไว้อยู่โอเคไหมอ่ะ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าคนดูเราพูดกับคนนี้เราพูดแบบนี้กับคนดูเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เขาเขาแจกสุดท้ายมันก็ได้แค่สองใบนึกภาพไหมแต่เราให้ทางเลือกเขาเพิ่มไงเราก็บอกเขาว่า แต่เรามีทางเลือกเพิ่มให้นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวอาจจะมองว่าไพ่มันทำอะไรมาหรือเปล่านะผมก็ ทางเลือกแรกนะผมก็คือ เราไม่ต้องการเปลี่ยนสองใบนี้เลย ก็คือล็อกไว้ใบนี้ไปเลยนะผมทางเลือกที่สองนะผมก็คือเลือกกองใดกองหนึ่งแล้วก็ดึงใบบนสุดนะไปใส่ตรงไหนก็ได้โอเคไหม ทางเลือกที่สามนะครับผมก็คือเอาทั้งสองใบของสองกองเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับผมร้อยละเก้าสิบส่วนใหญ่นะครับผมไม่เลือกกองใดกองหนึ่งก็เอาทั้งสองใบเปลี่ยนเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนครับพอมันเกิดเหตุการณ์นี้เสร็จปุ๊บเนี่ยจำได้ใช่ไหมครับว่าเราเซตแปดสองแปดสองไว้ตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้ว คนดูเขารู้สึกเคลียร์ครับว่าเฮ้ย ไพ่เนี่ยเราเป็นคนแจกสองกองก็จริง แต่เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกก็ได้นึกภาพไหมใช่ไหมครับ สมมุติเขาบอกว่าเขาจะเอาสองกองเนี่ยเปลี่ยนเลยเราก็เอาไปเลยนะผมเพราะเราเซตไว้แล้วสองชุดถูกไหมครับอ่ะ พอเขาใส่เสร็จปุ๊บแน่นอนครับว่า เราเหลือสองใบบนเราก็หยิบออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วเราก็เปิดให้เขาดูว่าเป็นเบอร์แปดเบอร์สองแน่นอนครับตรงนี้ยังไงก็ไม่หลุดถ้าน้องเซตถูกนะต้องเซตแปดสองแปดสองหรือสองแปดสองแปดนะครับผม แปดแปดสองสองไม่ได้นะหรือสองสองแปดแปดอันนี้ก็ไม่ได้นะ อ่ะเที่ยวนี้นะครับผมพอหลังจากที่เปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือผลรวมเป็นสิบเราก็เปิดเคลียร์คนดูอีกครับว่าถ้าเมื่อกี้สลับกองใดกองหนึ่งก็อาจจะเป็นหกกับสี่ก็เป็นสิบก็ได้หรืออาจจะเป็นเนี่ยหกกับเจ็ดก็เป็นเจ็ดแต้มก็ได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้คืออาจจะเป็นจังหวะฟุกนะที่มันโดนอย่างนี้นะครับผมอ่ะหรือจะเป็นเลขอื่นก็ได้นะครับผมอ่ะ แน่นอนครับพอจังหวะนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยน้องๆก็เอากองนี้แยกออกไปเลยเพราะตรงนี้เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับน้องก็บอกคนดูว่ารบกวนเอาไพ่ออกจากกระเป๋านิดนึงครับอืมแล้วให้คนดูถือบนมือนะครับผม เปิดหงายไพ่ไปสิบใบจังหวะนี้ให้คนดูเปิดเองเลยครับผมก็ใบที่หนึ่งครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าพอคนดูจะเปิดใบที่สิบน้องบอกอย่าเพิ่งครับ ไพ่ที่เลือกเบอร์อะไรครับ เขาก็จะบอกว่าแจ็คโพแดงครับเป็นไปได้ไหมครับว่าจะเป็นแจ็คโพแดงแน่นอนครับร้อยละเก้าสิบเก้าพี่หมีตอบเลยเขาบอกเป็นไปไม่ได้เพราะว่าอะไรหนึ่งเขาจะสิ่งแรกที่เขารู้สึกเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาทั้งสับไพ่เขาทั้งตัดไพ่เขาทั้งคละไพ่แจกนู่นนั่นนี่มันเยอะมากแล้วมันมีโอกาสที่จะเป็นแจ็คโพแดงแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับผมแล้วก็คนดูเขาเปิดเองนะครับก็ จะเป็นแจ็คโพแดงนั่นเองนะครับผมโอเคข้อควรระวังกลชุดนี้นะครับผมก็คือตอนที่สับ overhand shuffle ลักษณะแบบนี้นะครับผมตอนที่เรานับไพ่นะไอ้ตรงนี้เนี่ยพี่หมีจะค่อนข้างกังวลกับคนที่เป็นนักมายากลมือใหม่หรือเพิ่งหัดฝึกซ้อมนะผมเพราะว่าเราจะติดไปมองที่มือนะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตรงตรงตรงนี้เนี่ยต้องค่อนข้างระวังนิดนึงนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย จำไว้เสมอครับ misdirection คือการเบี่ยงเบนความสนใจไม่อยากให้เขามองไพ่เราอย่ามองไพ่นะเราก็สับไปแต่มือเรานับในใจไปนะผมซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่มีใครรู้อยู่แล้วเรานับอะไรนะ โอเคนะครับประมาณนี้ก็ไม่แน่ใจว่า จะง่ายพอที่น้องๆจะเอาไปเล่นได้หรือเปล่านะครับแต่กลชุดนี้พี่หมีมั่นใจเลยว่าเอฟเฟกต์แรงแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบการเรียนรู้มายากลนะครับ กลไพ่นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Bear Academy ด้วยนะครับแถวแถวแถวนี้แถวนี้สิอ่ะนะครับผมทุกครั้งที่มีอัพกลใหม่ๆนะครับมาแจ้งเตือนหาน้องทันทีใครที่ยังไม่กดติดตามรบกวนกดกดติดตามพี่หมีนิดนึงใครที่กดติดตามแล้วยังไม่ได้กดกระดิ่งกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าคลิปจะมาวันจันทร์ถึงศุกร์แน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ อี พี นี้นะครับ ฝึกกลกันเยอะนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ